สวัสดีเย็นวันศุกร์นะคะกับเซลล์พี่กัญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส่งรถ TT 2.50 นะคะ New Holland นะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ เป็นลูกค้าออนไลน์จากมหาสารคามนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าจากมหาสารคามนะคะ ส่วนลูกค้าที่ถามเซลล์พี่กัญเรื่อง TT 2.50 นะคะ รถจะเข้าอีก 2-3 วันนะคะ ตอนนี้ 2.50 ที่ร้านเราหมดแล้วนะคะ แต่ว่ารถจะเข้าอีก 2-3 วัน เดี๋ยวรถเข้ามาวันไหน เดี๋ยวเซลล์พี่กัญจะรีวิวให้ดูนะคะ ในส่วนของ TT 2.50 นะคะ รถที่ร้านเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีให้เลือกอีกเป็นร้อยเลยนะคะ ลูกค้าในกลุ่มของยันมาคูโบต้านิวฮอลแลนด์นะคะนิวฮอลแลนด์เราก็มี TT 3.40 นะคะ TT 3.50 นะคะ คูโบต้าเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ L40 นะคะ L4018 นะคะ L5018 นะคะ MU49 MU55 MU57 นะคะ แล้วก็รุ่น M85 M95 เราก็มีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ 0872244023 นะคะ 0813201227 0815059796 นะคะ ขอบคุณลูกค้าจากมหาสารคามมาก ๆ เลยนะคะ แล้วขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจออนไลน์ก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้ที่เซลล์พี่กัญนะคะ สวัสดีค่ะ